รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนที่ตั้งใจในการเดินทางไปตามวัดต่างๆนำเรื่องราวดีๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับวัดนั้นๆมาฝากท่านผู้ชมให้เห็นถึงการได้มีโอกาสทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีวันนี้เราไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
ท่านผู้ชมคะการบูชาครูหรือการไหว้ครูถือเป็นประเพณีสำคัญที่มีมาแต่โบราณและมีอยู่ในแทบทุกสาขาอาชีพของคนไทยถือเป็นพิธีกรรมที่แสดงความเคารพและระลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์ครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาทำให้เราสามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเองและครอบครัวได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลด้วยการถวายเครื่องสักการะพลีกรรมแก่ปรมาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษหากศิษย์ได้กระทำสิ่งที่ผิดพลาดไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการไม่ว่าจะเป็นด้านกายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรมก็ตามและเพื่อเป็นสิ่งเตือนสติให้ศิษย์ระลึกถึงครูและเป็นเครื่องเตือนใจให้ศิษย์ประพฤติในสิ่งที่ดีงามอยู่ในศีลธรรมจรรยาตั้งตนอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์และในวันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเพื่อติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่กับพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำหนดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญของศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองที่จะได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณและได้ขอขมาลาโทษต่อครูอาจารย์ทำบุญสร้างกุศลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีสร้างเสริมสิริมงคลตลอดจนขวัญกำลังใจอันจะนำพาให้การดำเนินชีวิตตลอดจนหน้าที่การงานประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป อันหนึ่งในปีนี้นอกจากจะได้ร่วมพิธีไหว้ครูแล้วท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณด็อกเตอร์พร้อมคณะศิษยานุศิษย์ยังได้จัดพิธีอัญเชิญสัปปทนหรือฉัตรร่มใหญ่ขึ้นประดิษฐานเหนือเศียรบูรพาจารย์หลวงปู่แบนจันทสโรณอุทยานบูรพาจารย์เศรษฐีเรือทองซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการทาสีทองทั้งองค์และในโอกาสนี้ทางวัดได้เปิดโอกาสให้ศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนตลอดจนผู้ที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพอีกด้วย อานิสงส์ของการที่ได้ทำบุญทาสีองค์พระและถวายฉัตรในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่าจะส่งผลให้เป็นผู้ที่ไม่รู้สึกหนาวไม่รู้สึกร้อนละอองและธุลีไม่แปดเปื้อนเป็นผู้ไม่มีอันตรายมหาชนยำเกรงทุกเมื่อเป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใสเป็นผู้มีสุขภาพดีไม่มีโรคร้ายเป็นผู้มีบริวารมากเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลายเป็นผู้มีโภคะมากโดยเฉพาะเครื่องประดับหากเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ตกต่ำเกิดในตระกูลเศรษฐีมีทรัพย์หากเกิดเป็นเทวดาก็มีกายทิพย์ที่รุ่งโรจน์ด้วยรัศมีมีวิมานสวยงาม สำหรับรายละเอียดของการจัดงานทางวัดได้มีกำหนดการดังนี้ วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาพิธีสวดนพเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีไหว้ครู ภาคบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาพิธีอัญเชิญฉัตรร่มใหญ่ กลางคืนชมลิเกดีลิเกดังคณะสอนรามน้ำเพชร ในการนี้ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณด็อกเตอร์พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์จึงฝากประชาสัมพันธ์ข่าวสารเพื่อเป็นสะพานบุญเชิญชวนคณะศิษยานุศิษย์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมงานบุญเพื่อทำนุบำรุงสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนตลอดจนสั่งสมบุญบารมีและความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านผู้ชมรายการส่องธรรม อาตมาภาพพระโสพล พัฒนคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม เจ้าวาดวัดพุน้อย ก็ อยากจะขอ เชิญชวน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แล้วก็ลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองเนี่ย ได้มาร่วมงาน ในงานไหว้ครูในวันที่หก มีนาคม วันที่หกนั้นก็จะมีกิจกรรมหลายอย่าง เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยได้สร้างขึ้นมาเนี่ยอยู่ในกลางอุทยาน เพราะฉะนั้นทางวัดคณะกรรมการศิษยานุศิษย์ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยจะให้ มี สัปโทน หรือว่ากรดนั่นเอง มากางให้ปู่ สัปโทนเนี่ยกว้าง ห้าเมตรสี่สิบเก้าเซน เพราะนั้นวันที่หกเนี่ยหลังจากไหว้ครูเสร็จแล้ว ช่วงบ่าย สามโมงถึงสี่โมงโดยประมาณเนี่ยก็จะมีการยก สัปโทนหรือฉัตร ขึ้น ให้หลวงปู่ได้ไม่ตากแดดตากลมเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมเนี่ยให้มาร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าการที่ได้มาทำร่มเงาให้กับหลวงปู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะว่า เราก็จะได้อยู่ในร่มเงาที่แห่งความสุขแห่งความเจริญอยู่ในพุทธศาสนานะฮะ แล้วก็ อุทยานหลวงปู่แบนเนี่ยตอนนี้ก็ได้สร้างไปพอสมควรนะฮะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยที่ได้มาในวันนั้นเนี่ยได้มาดู มาเห็นว่า ตอนนี้เราได้สร้างไปถึงไหนแล้วนะฮะ แล้วก็อาตมาก็อยากจะขอฝากไว้ว่าการไหว้ครูเนี่ย ทุกปีที่วัดก็จะมีการไหว้ครูกันเพื่อมาขอขมาครูบาอาจารย์ บางครั้งเนี่ย เราก็ พูดจาไม่ได้ตั้งใจก็ดีตั้งใจก็ดีนะ จาบจ้วงพระพุทธศาสนาจาบจ้วงพระธรรมคำสั่งสอนจาบจ้วงพระสงฆ์ แต่ว่าวันนั้นวันไหว้ครูเนี่ยก็ถือว่าวันที่ให้อภัยกัน เราก็จะมาขอขมากันทั้งหมดเลย และเราก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพนะคิดว่าความกตัญญูกตเวทีที่เรามีต่อครูบาอาจารย์เนี่ยสำคัญที่สุดนะ ทุกคนมีครูทั้งนั้นเลยไม่มีใครไม่มีครู มีตั้งแต่ครูพักลักจำครูสั่งครูสอนครูร่ำครูเรียนก็ อยู่ในตัวตนนั้นทั้งหมดเลย ครูพักลักจำก็คือเราไปเห็นเขาเนี่ย เห็นเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีเราถูกใจในเมื่อเราชอบเราเอากลับมาทำแล้วเกิดความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย ก็ถือว่าครูพักรักจำและทำให้เราเกิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้เพราะ คำว่าครูพักรักจำนี่เราก็มาไหว้นึกถึงครูคนนั้น แล้วก็ครูสั่งครูสอนครูร่ำครูเรียนที่พวกเราได้ถูกสั่งสอนมาอบรมมาจากครูบาอาจารย์พ่อแม่ ก็คืออาจารย์คนแรกของเรา เพราะฉะนั้นอาตมาภาพเนี่ยอยากจะขอเชิญชวนชักชวนท่าน ทั้งหลายเนี่ยให้ได้มาร่วมกัน วันนั้นก็จะมีขอขมา ครูแล้วก็ ขอพรจากครู เท่านั้นยังไม่พอก็ยังมีเครื่องเซ่นสังเวยต่างๆบายศรี แล้วก็เอามาบวงสรวง กราบไหว้ครูบาอาจารย์ เพื่อความเป็นสิริมงคลของพวกเรา อาตมาภาพก็ อยากจะให้ทุกท่านทุกคนเนี่ย มาร่วม ไหว้ครูด้วยกันในวันที่หก แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมทุกท่านนะ ขอให้มีความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะคิดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ให้รวยเหลือกินเหลือใช้เหมือนกับคำที่หลวงปู่แบนท่านได้พูดเสมอ ได้ให้พรกับลูกศิษย์เสมอว่าขอให้กลับไปรวย ให้เหลือกินเหลือใช้แต่ทุกคนต้องตั้งอยู่ในศีลในธรรม อยู่ในคุณงามความดี ถ้าเราทำแล้ว ก็จะ รุ่งเรืองเจริญตลอดไปขออนุโมทนาบุญ เจริญพร
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมพิธีอัญเชิญฉัตรร่มใหญ่ขึ้นประดิษฐานเหนือเศียรรูปหล่อบุรพาจารย์เศรษฐีเรือทองหลวงปู่แบนจันทสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองและร่วมทำบุญทำสีองค์หลวงปู่แบนจันทสโรณวัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีระหว่างวันที่ ห้า ถึง หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบแปดนาฬิกาพิธีสวดนพเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดนาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีไหว้ครู ภาคบ่ายพิธีอัญเชิญฉัตรร่มใหญ่ กลางคืนชมลิเกดีลิเกดังคณะสอนรามน้ำเพชรอย่าพลาดวันที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีอัญเชิญฉัตรร่มใหญ่และทำบุญทำสีองค์หลวงปู่แบนจันทสโร ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพฉัตรร่มใหญ่เจ้าภาพทำสีองค์หลวงปู่แบนจันทสโรกองละ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมรับวัตถุมงคลเหรียญรุ่นเศรษฐีชนะจนเนื้อเงินลงยาหนึ่งเหรียญได้ที่โทร ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด หก สี่ เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สี่ แปด หนึ่ง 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 หรือร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดพุน้อยเลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง สอง ขีดศูนย์ ขีดหนึ่งศูนย์สี่หกสี่ ขีดห้า
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมรับชมเราได้ผ่านช่องทางที่เราขึ้นไว้นะคะและเป็นกำลังใจให้ทีมงานและพวกเราทุกคนแบบนี้ตลอดไปขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะรัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ